ตอนนี้แหมเราไปไปแอบอิจฉา
ครับ
เมื่อเห็นภาพการท่องเที่ยวแบบมีระดับ
ไฮโซ
พราวพร่างของคุณคริสหอวังอะนะชีวิตอะไรจะดีดีแหมได้ไปเที่ยวกาลาปากอสมานี่ก็ไปเที่ยวกับหวานใจไปรัสเซีย
ครับผม ครับ อืม
แต่ไม่ได้แบบว่าไปนั่งกับผู้โดยสารคนอื่นๆนะจ๊ะเธอไปเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสวยๆ
ครับผม
พักนี้ดูเหมือนว่าสาวๆชาวนางฟ้าจะพากันไปล้านลาต่างประเทศบ่อยๆนะคะ สังเกตได้จากภาพใน อินสตาแกรม ที่มีแต่รูปสวยๆ ล่าสุดเนี่ยเป็นคิวทองของสาวตาเล็กคริสหอวังที่ตีปีกบินด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปยังรัสเซีย ไม่รู้ว่าคราวนี้แอบไปสวีทพัฒนาความสัมพันธ์กับหวานใจหรือเปล่า พร้อมกับการตอบคำถามครั้งแรกเรื่องหัวใจของเพื่อนเจนนี่ในข่าวความรักครั้งใหม่กับท็อปณัฐเศรษฐ์
อันเนี้ยคริสไม่รู้เรื่องเพราะคริสไม่อยู่เหมือนกันค่ะ แต่กลับมาแล้วคริสก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครถามขึ้นมา ไม่มีค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยคริสคริสสำหรับตัวคริสส่วนตัวคริสคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะคะ ก็เลยไม่อยากจะให้คิดกันไปไกล เวลามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ snap มาอย่างคุณวุ้นเส้นก็จะ snap มา ก็ทุกคนก็อ่านก็จะเป็นแบบเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอบเป็นประโยคตอบเป็นแบบหน้ายิ้มหน้าเบะหน้าแบบตาขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่ ไปเที่ยวค่ะ ไปกับเพื่อนค่ะ ก็สนิทหมดนะคะ สนุกค่ะ ไปรัสเซียค่ะ ไปเจ็ดวันเอง ไปหลายคนค่ะ หลายคนค่ะ แต่ว่าก็หลังๆก็เหมือนแบบแยกไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ของรัสเซียบ้างค่ะ พัฒนาเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องไปทริปก็ได้ค่ะ ก็มัน private jet เนาะ เป็นใครก็ถ่ายเนาะ ขนาดเอาจริงๆ ขนาดเราแบบไปไปออกเรือ เรือยอชต์อย่างเงี้ย เราอุ้ยตายแล้วถ่ายกันแบบสามร้อยรูปเลยอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะคริสก็ครั้งหนึ่งที่ได้ขึ้นเหมือนกันค่ะคริสก็ขออนุญาตถ่ายอย่าอย่าโกรธคริสเลย ชอบมากเลยอ่ะ ไม่อยากขึ้นแล้วเพราะกลัวติดใจรู้ป่ะ ไม่ต้องหมั่นไส้ค่ะ เป็นใครก็ถ่าย จริงๆ หมั่นไส้ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณก็ถ่ายเหมือนกัน ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง รัสเซีย ของแพงกว่าบ้านเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ
อืมนะครับ
นั่นแหละ
ชอบคำตอบอ่ะเขาตอบน่ารักดีนะ
ไม่แล้วก็คือเป็นความจริงถ้าเราไปเราเป็นคนธรรมดาเราก็ก็ถ่ายรูปอยู่แล้วล่ะถ้าเกิด่ว่ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะมีเครื่องบินของตัวเองนอนเกลือกกลิ้ง
ครับ ใช ขึ้น เมื่อกี้ที่บอกว่าขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยเป็นถามว่าพัดถ่ายก็ก็ถ่าย
อืม อ่า
ขึ้นขึ้นเรือยอชต์อย่างที่เมื่อกี้พี่คริสบอกก็ก็ถ่าย
เออเพียงแต่เราไม่ได้เป็นดารา
ใช่
ก็เป็นธรรมดาที่คนจะแบบหมั่นทรงหมั่นไส้บ้าง
เออนะครับแต่ก็แต่เขาก็ไปก็ก็สิทธิ์ของเขา
อืม